ดีครับสวัสดีครับสบายดี
สวัสดีครับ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 สบายดีสบายดีไม่เจอกันตั้งนานคิดถึงมาก
ไม่ได้เจอนานเลย ครับ
ได้ข่าวว่าคุณวรเทพ
ช่วงนี้
มีร้านโปรดอยู่ร้านหนึ่งที่สยามพารากอน
ใช่ ใช่ครับใช่
ร้านอะไรครับร้านอะไร
นี่นี่นี่ Royal India
อ๋อโอเคเนี่ย original เลยนะครับ
ตอนนี้วันนี้วันนี้งดฟังแม็กสักวันสองวัน
ใช่ยินดีนะครับนะครับ
นะ มาทานอาหารกันที่ Royal India
ใช่ครับฟัง เพลงพอแล้วอาหารต้องอร่อยด้วย
โอเค
โอเคครับเชิญครับเชิญครับครับ
ครับเชิญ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 
ครับครับครับ
อ้าวสวัสดี
อ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คุณสมคิด
คุณสมคิด
สวัสดีครับ
เอ่อเจ้าของร้าน
เพื่อนสนิทกันเป็นพี่
ผมแนะนำ
เพื่อนสนิทกัน
ชายครับ
ครับ
ทำไมต้องร้านนี้ครับ
ทำไมต้องร้านนี้ร้านนี้เนี่ย มีตำนาน
ครับ
เพราะว่าผมเนี่ยทานร้าน ไม่ใช่ที่นี่เป็นร้าน original
ครับ
อยู่ที่พาหุรัด
เอารัฐ
ตั้งแต่ผมอายุสิบเอ็ด
โอ้โห
ก่อนไม่ต้องบอกอายุว่าตอนนี้เท่าไหร่
ยี่สิบเก้าเลยผมอะ
<laughs> เอาสมมุติว่าผมอายุห้าสิบเก้าแล้วกัน <laughs> ก็เท่ากับสี่สิบปี
สี่สิบปี
สี่สิบกว่าปี
ครับ
แต่จริงอาจจะเกินนะฮะ
ครับครับ
เราก็โกงอายุนิดหน่อย
นานมากเลยร้านนี้ใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับคุณสมคิดนี่เป็น generation ที่
ถามว่าคุณสมคิด
ที่สามฮะ
ที่สาม
ที่สามละ
แล้วตอนนี้ร้าน
คือว่าเราเปิดมาที่พารากอนได้ปีนี้ครบสิบแปดปีครับ
สิบแปดปีแล้วที่พารากอนครับ
ที่พารากอนเลยฮะแล้วก็จากพารากอนเราก็คือขยายไปพื้นที่ที่ของ The Mall Group ด้วยที่ Emporium Emquartier
ครับครับแต่ร้านที่
ครับ
original คือร้านที่พาหุรัด
ร้าน original ที่พาหุรัด
ครับซึ่งคุณโรเฮตบอกว่า สี่สิบห้าสิบ
คือ
ปีแล้วนานขนาดนั้น
ครับ
จริงๆหกสิบปี
หกสิบปี
หก
หกสิบ
แล้ว
สิบกว่าปีแล้วฮะ
กว่าปีด้วย
หกสิบกว่าปีแล้วนี่นับได้ว่าเป็นร้านอินเดียร้านแรกๆของ
หกสิบกว่าปี
ร้าน
ใช่ครับ
ประเทศไทยร้านแรกเลย
แรกเลยในกรุงเทพ
ในกรุงเทพโอ้โหขนาดนั้น
เป็นร้านที่ร้านอาหารที่
ครับ
เปิดตั้งแต่เริ่มแล้วก็ทำพวกเกี่ยวกับเรื่อง
เป็นขนม
ของหวาน
ของหวานครับ
ของอินเดียอะไรพวกนี้เมื่อก่อนเนี่ย
อ๋อ
แทบจะหาร้านอาหารอินเดียดีๆเนี่ยไม่มีเลยเขาก็รักษาสูตรของเขามาอะไรมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์น่ะเอาพูดง่าย
ครับ ครับ
คือของเรานี่คือที่คุณวรเทพพูดถึงสูตรนี่คือหมายความตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณพ่อคุณแม่ถึงปัจจุบันนี้เลยฮะที่ผมดูที่พารากอนอยู่ฮะ
ครับ ครับ
ผมใช้คำเลยว่ามันเป็น homely food
Homely Food ครับ
ๆอืม
homely food นี่หมายความว่าอาหารนี่รสชาติเหมือนที่ว่าคุณทำในตามที่บ้านแล้วคุณ
ครับ
ทานที่บ้านอ่
ทานได้ทุกวัน
อ๋อ
ทั้ง
า
ครับ
สามมื้อสี่มื้อเลยฮะ
ครับ ครับครับ
คือผมมีลูกค้าด้วยฮะบางทีมาอยู่กรุงเทพสามวันสี่วัน
ครับ
เขาจะทานกับเราสิบสอง สิบห้ามื้อเลยฮะทั้งเช้ากลางวันตอนเย็น
โอ้โห เหมือนบ้านเลยเหมือน
ครับ
เหมือนบ้าน
ทานข้าวบ้านเลย
ก็สูตรง่ายๆว่าเป็น homely food
ครับครับ
ที่ว่าดีสำหรับสุขภาพด้วยฮะกินแล้วก็
ครับ งั้นต้องมีอะไรดีสักอย่างนะถึงได้เป็นธุรกิจที่ต่อมาได้ถึง สามสี่ generation แล้วก็ยังเป็นหนึ่งในร้านอันดับต้นๆของกรุงเทพ
ครับ แล้วช่วงนี้ก็คือเป็นรุ่นที่สี่ครับลูกหลานก็คือเริ่มมาดูด้วยบ้างฮะเขาก็เปิดขยายเอ่อร้านอาหารไปเรื่อยๆครับ
รุ่นที่โอ้โห ในกรณีที่หลายๆคนคงไม่ค่อยคุ้นเคยอาหารอินเดียเท่าไหร่ถ้าอยากวันหนึ่งอยากจะทานอาหารอินเดียเนี่ยเราต้องเริ่มต้นยังไงมีคำแนะนำอะไรไหมครับง่ายๆที่จะให้สำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยอาหารอินเดียได้กินอาหารอินเดียแบบอร่อย
ครับ
โอเค นี่คือเป็นเมนูนะฮะ
เมนูนะครับครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะแนะนำเลยนะหน้าแรกนี่คือเป็น
ครับ
appetizer เลยครับ
ครับ
คือ assorted kebab นะฮะ
ไอซอสเคบับครับ
คือจะเป็นของย่างมีทั้งไก่ทั้งกุ้ง
อื
ทั้งปล
อ
ม
า
ื
กระทะ
ม
นะไส้กรอกไก่ก็มีด้วยฮะ
ร้อน
ถ้าคนเอ่อ vegetarian ก็สั่งเป็น
ครับ
paneer tikka ได้ครับสโมซ่าก็ได้ฮะ
อืม
เนี่ยปัน
อันนี้มันจะทำสดนะฮะ
ทำสดหมดเลยครับ
ครับเอาน้ำสดมาเลย
คือกะหรี่ปั๊บเนี่ยเหมือนกับว่าที่เราทานทานกันเนี่ยไม่ได้สด
ครับ
คือทำไว้แล้วอันนี้สดเลย
อันนี้ทำสดเลยฮะ
สดจากเตาเลยแบบร้อนๆและอร่อย
ครับ ร้อนเลยครับแป้ง
แล้ว
มาก
มาห่อจัดไส้ทอด
ที่จริงมัน มันได้กินกับเอ่อมะขามเอยน้ำจิ้มมะขาม
น้ำจิ้ม
อ่า
แต่เราเสิร์ฟเราเสิร์ฟอย่างเอ่อน้ำจิ้มสะระแหน่โยเกิร์ตด้วย
มะขาม
เพราะคุณเพื่อนวรเทพแนะนำว่าโยเกิร์ตน้ำจิ้มนี้คือกินได้กับทุก
ครับ
ทุกอย่าง
แกงเลยทุกอย่างเลย
ผมว่าทุกคนสงสัยเวลาไปร้านอินเดียเนี่ยจะมีน้ำจิ้มอยู่สองอย่างเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยสีเขียวอันนึง
ทุกคน ครับ อ่า ครับ
อ่า
สีแดงๆอันนึง
อ่า
สีเขียวนี่ตามนโยบายมันจะจะสำหรับพวกของย่างนะคือที่ว่าเป็น
สีเขียวกับของย่าง
non vegetarian เป็นสะระแหน่กับโยเกิร์ต
แล้วก็
แล้วก็
ครับบว
มะนาว
มะนาว
มันจะ
นะ
ช่วยย่อยอาหาร
มันคือมันคือน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ๋อโอเค
ของไทยเราแหละ
แต่ว่าสโมซ่านี่มันทานกับน้ำจิ้มมะขาม แต่ถ้ามาใน main course นี่คือว่าผมก็แนะนำคือแกงแพะเลยครับ
เอาไปเซอร์แล้ว
คือโรกันโยชเป็นแกงแพะ
ใช่ไหมครับ
ที่ว่ารสชาติมันจะออกมานุ่มมาก
อืม
แล้วก็หอมมาก
อืม
และสามารถกินกับหนานได้เลยครับหนานเราก็จะมีหลายชนิดเลยนะฮะ
ครับ ครับเดี๋ยวผมถามนิดนึงแกงเนี่ยครับ
ครับ
สงสัยมานานแล้วคนไทยก็มีแกงหลายอย่างใช่ไหมอาหาร
อืม
ครับผม
ไทยเนี่ยแกงเขียวแกงแดงแกงกะหรี่
อืม อืมอืมอืม
แกงอินเดียแกงไทยเนี่ยมันมีความเหมือนและความแตกต่างกันตรงไหนบ้าง
ครับ
แกงอินเดียจะข้นกว่าเกรวี่กว่า
เกรวี่ครีมี่
อ่า creamy หน่อย
ครับ
นะ ของไทยเราเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำแกงบางกว่า
อืม
นะฮะจะเป็นรสเขียวหวาน
ครับ
จะเป็นรสกะทิมากกว่า
อ่าโอเคครับ
นะฮะแต่ของอินเดียเนี่ยกะทิจะน้อยกว่า
ไม่มีกะทิเลยแล้วถ้าเป็นฝั่ง
ไม่มีเลย
เป็นเครื่องเทศ
เอ่ออาหารอินเดียใต้นี่คือจะเป็นกะทิ
ครับ โอเค
มี
อ๋อ
อ๋อโอเค
มะพร้าว
แต่ว่าถ้า
แต่นี่คือของเรานี่คือเป็นฝั่งเหนือ
ฝั่ง
อาหาร อินเดีย
North Indian food
เหนืออ่า
ฝั่งเหนืออ่าฝั่งเหนือใช่ไหมครับ
ใช่ เป็น North Indian authentic food เลยครับ
North Indian ครับครับ
อืม
แล้วก็เมื่อกี้ที่แนะนำโรกันโยชจากโรกันโยชก็คือเป็น butter chicken butter chicken นี่คือว่ามันจะเป็น
อันอันนี้ โอเค
creamy อย่างที่คุณวอเทบอกทำจากน้ำมะเขือ
ครับ
แล้ว
อืม
อ๋อทำ
ผสมด้วยครีม
ทำจากเครื่องเทศ
มะเขือ ทำมะเขือเทศ
เครื่องเทศไหม
ใส่พวก herb
ครับครับเครื่องเทศต่าง
นะฮะเยอะหน่อยแล้วก็จะเป็นพวก
มีครีม butter อะไร
อ่าใส่
ๆเนย
เน
ใน
ยนะฮะใส่อะไรพวกเนี้ยที่ว่า
มะเขือเทศ
มะเขือเทศด้วยหัวหอม
มะเขือเทศ หัว
คือ
ด้วยฮะ
หอม
อาหารอินเดียเนี่ยมันจะมีหลายภาคว่า
ครับอ่า
อย่างภาคเหนือเนี่ย
ครับ
ทำไมถึงเป็นแบบนี้เพราะว่า อากาศภาคเหนือเนี่ยหนาวมากหน้าหนาว เขาก็ต้องทำอาหารมาสำหรับอากาศโดยเฉพาะว่าปรุงแบบนี้แล้วก็เหมือนกับจะอบอุ่นในร่างกาย
อืม โอเคเข้าใจครับ
นะฮะ อย่างอาหารใต้เนี่ยจะเป็นพวกบางๆอาหารแบบ light light เพราะภาคใต้ของอินเดียเนี่ยไม่เคยหนาว เหมือนกับภาคใต้เราเนี่ย
ครับ
วันนี้เนี่ย เราถามว่าภาคใต้กับภาคกลางนี่อาหารทำไมผิดกันภาคใต้นี่ก็จะไปแบบแซ่บ
อืม
เป็นพวก
อืม
เอ่อแกงไตปลาพวกอ่าเผ็ดมากๆแกงเหลือง
รสจัด เผ็ด <laughs> เผ็ดมากๆใช่ไหม อ่า
อ่าแต่ว่าถ้าภาคกลางมาก็จะเป็นเขียวหวานอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ครับอาหารเหนือก็จะเป็นแบบอีสาน
มันก็จะไปตามเอ่อ
อินเดียก็เหมือนกัน
เอ่อเกี่ยวกับพวกภูมิอากาศด้วย
ครับ เราได้อาหารมาครบถ้วนแล้วตามที่
โอ้โห
นะคุณคุณเทพเป็นคนแนะนำอันนี้อะไรบ้าง
อย่างที่ผมบอกอันนี้คือแกงแพะฮะ แพะนี่นะเราเราจะต้มก่อนต้มในหม้อ
ครับ
cooker ฮะ pressure pressure cooker ที่ว่าดัดว่าจะได้ให้
ครับ
หม้อนึ่ง
มันสุกเร็วๆ
ให้ให้นึ่งให้
อ่า
ใช่ให้มันนึ่งนิ่มๆ
นิ่มนะให้นิ่งๆ
ตุ๋นอะคล้ายๆ
แล้วก็ตุ๋น
ตุ๋น
ตุ๋น
ตุ๋นนะฮะ
ครับตุ๋นจนนิ่มนะครับ
คือแล้วก็น้ำแกงของแพะนี่คือว่าใช้ส่วนมากก็คือมะเขือเทศ
โอเค
จะใช้เยอะที่สุดนะ
ครับ
มะเขือเทศ
หัวหอม
หัวหอม
กระเทียมเทศหอมกระเทียม
กระเทียม ขิง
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 ครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็จะมีพวกเครื่องเทศต่างๆไงเฉพาะเฉพาะสำหรับแกงแพะเลยฮะ
อ่า ครับเป็น
แล้วก็เอาทั้งทุกอย่างนี้มาผสมกับแพะ แล้วก็ต้มดีๆจะได้ให้รสชาติมันเข้าไปถึงเนื้อแพะเลย
ครับ อืมครับมีหน้า
อืม
อันนี้คือเป็นตัวตัวหลักคือของแกงแพะเลยฮะ
รสชาติ ครับ
ครับ
น้ำแกงของอาหารอินเดียคือว่าส่วนมากจะทำแบบสามสี่อย่างนี้ทั้งนั้นเลยฮะ
นะครับ ครับ
ไม่ต้องกลัวเรื่องกลิ่นนะฮะเพราะว่ามันจะหอมมาก
ครับ ครับ
คือธรรมดานี่แพะเนี่ยถ้าเราทานร้านที่เขาทำไม่ค่อยจะเป็นหรือไม่ค่อย
เพราะ
ครับ
จะมีสูตรวิธีดีๆเนี่ยเขาก็จะทำเนื้อแพะเนี่ยจะมีกลิ่น แต่ว่าถ้าทำดีแล้วเนี่ยมันจะหอมเลยกลายเป็นหอม
อืม ครับ
ส่วนมากคือคนไทยก็จะกลัวเกี่ยวกับตุ๋นแพะแต่ตอนเขาเข้ามาที่ร้านผมเห็นเขาสั่งแค่กุ้งไก่ปลาแต่ไม่ค่อยสั่งแพะ
ได้ครับ ครับ ครับแล้วทำไงฮะ
แล้วผมก็จะให้เขาชิมแพะแล้วเขากลับมาเขาจะยกเลิกไม่กินพวกของนี้เลยแล้วกินแพะอย่างเดียว
อ๋อ จะกิน <laughs> กลับกลายเป็นเมนูยอดฮิต
แล้วแพะนี่คือว่ามันจะหอมด้วยฮะมันจะนุ่ม
ครับ ครับ
แล้วมันเข้ากับหนานดีมากเลยครับ
ครับอันนี้การันตีครับคือไม่มีนุ่มมากแล้วก็ไม่มีกลิ่น
ใช่
ไม่มีกลิ่น
ที่เรากลัวกันเลย
ครับ
เลยครับ
กลิ่นแพะที่
ครับ
เพราะหนึ่งเราใช้แพะสด
ไม่มีเลย ครับ
และเครื่องเทศก็มาช่วยทำให้มันหอมขึ้นเยอะเลย
ครับ ครับเรามีกลิ่นเครื่องเทศเฉพาะตัวคือแกงนะเฉพาะ
ใช่
ครับ
ตัวของเขาครับ
ครับผม คือสามารถกินกับหนานได้เลยฮะทุกอย่างแกงที่เราทำวันนี้ฮะ
ครับ ครับ
สามารถกินกับหนานได้อันนี้คือเป็นหนานไส้กระเทียมครับ
อ่า
butter chicken
นี่ผมคิดว่าหลายๆคนคงพอรู้จัก butter chicken ยอดนิยม
ใช่ คนไทยจะชอบมากครับ
ยอดนิยม
butter chicken เนี่ยนี่คือว่าจะใช้น้ำมันเนย
ครับ
แล้วก็ครีม
น้ำมันเคย
แล้วเราหมักไก่ไว้ก่อนเสร็จแล้วก็ย่างไก่แล้วค่อยในผัดในครีมกับ
ครับ
คือไก่นี่ไม่ใช่ว่ามาทำสดๆนะฮะ
เนย ครับ
คือต้องหมักไว้ก่อน
หมักไว้ก่อนฮะ
โอเค
คือความอร่อยอยู่ที่ตรงตอนที่เราทานหลังจากที่มันหมักแล้ว
อืม
มันจะอร่อยมาก
และนี่คือแกงกุ้งฮะ
ครับ
prawn curry
ครับ อันคารี
อืม
เราก็เอากุ้งผัดในน้ำแกงที่ว่าเป็นเครื่องเกรวี่หมดเลยฮะ
ครับ ครับ
ดีสำหรับที่ใช้กินกับหนานได้เลย
ครับได้ได้
และตามมังสวิรัติคือ vegetarian ก็คือเป็น
อืม
พาลักปนีผักขมกับ
อืม
cottage cheese
แกงอะไรนะครับปลาลักปะเนีย
ปาลักปนีอันนี้คือผัก
อ่าครับ
ผักขม
ขม
ครับ
อืม
และชีส
โอเค
คือ
Cottage cheese
เขาแต่ชีสเนี่ย
เป็นแกงเด่นของคุณวอเท่ไหมเขาชอบทานมาก
<laughs> ของโปรด
ของโปรดเลยฮะ
<laughs> ครับ
และนี่ดอกกระหล่ำปีหรืออาลู
ครับ
อืม
โกบี
อาลูโกบี
อาลูโกบีครับ
คือซึ่งทุกอย่างนี้ที่เราทำมานะ สามารถทานกับกาลิกนานได้เลย
นานได้
โอเคครับ
แล้วนอกจากนี้เราจะมีพวกข้าวหมกไก่ข้าวหมกแพะ
อืม
หรือว่าข้าวบาสมาตีก็ได้ ถ
ครับ
อืม้
าคนที่ไม่ไม่ชอบทานแป้ง ก็สามารถเอาบาสมาตีไรซ์มา
ทางกลางครับ ครับ
อืม
หรือว่าข้าวหอมมะลิก็ได้แล้วทานได้กับพวกทั้งแกง
ครับ
แต
แต่
เลยครับ
่อาหารอินเดียเนี่ยผมแนะนำ
ที่
แนะนำว่า
ว่ามันควรจะทานกับ basmati rice basmati rice เนี่ยมันจะเป็นข้าวที่เส้นยาวๆบางๆนะฮะมันจะเหมาะกับอาหารอินเดียมากคือทานแล้วจะได้รสชาติอีกแบบหนึ่งและข้าวบาสมาติเนี่ยจะเป็นข้าวที่น้ำตาลน้อย
อ่ากับ กับอ่า
น้อยมากคือ
อืม
สุขภาพดี
สำหรับห่าสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเอ่อค่าเฉลี่ยน้ำตาลสูงหรือ
น้ำตาล
ครับ
เป็นเบาหวานกำลังจะเป็นอะไร
เบาหวาน
อืม
ทานข้าวบาสมาติจะช่วยได้
คือเม็ดเม็ดจะเม็ดจะยาวๆร่วนๆหน่อย
ใช่ครับแล้วก็เบา
ใช่
เบาๆใช่ไหมครับ
เบาเบามาก
อ่าน่าจะเข้าได้กับแกงทุกชนิดใช่ไหม
ใช่ครับใช่
นะแค่เห็นนี่ก็น่าทานแล้วครับดูสีสัน
ครับ โอ้สุดยอด
ใช่ไหม
ครับ
อันนี้บอกบอกได้เลยถึงว่าวัฒนธรรม
อ่า
นะ culture และ
ครับ
ความมีความมีสีสันของคนอินเดีย
ครับ ครับ
ยังไงก็ต้องชิมหน่อยนะฮะ
ต้องชิมหน่อยนะฮะอ่า
อ่าช่วงนี้ ไหนเนี่ย
เรียก
ลองวิธีนะครับวิธีที่
ได้
อ่
การรับประทาน
เดี๋ยวผม
า
อาหารอินเดียที่ถูกถูกต้อง
ครับ
เดี๋ยวผมให้พี่กับคุณวอเทพชิมดูนะครับ เดี๋ยวผมตักให้ด้วยเลยครับ
<laughs> ครับ ผมว่าคนที่คนที่จะแนะนำเราได้ดีที่สุดเนี่ยนะก็คือเจ้าพ่อแมคอินทอชของเรา <laughs> นะครับ
อ่าครับผม อ่าฮะ
วันนี้เรา
ทานเสร็จก็ไปฟังเพลงสักสองชั่วโมง
อ่าครับครับใช่ไหม
แล้วก็งีบหน่อย
ใช่
<laughs> หลังอาหารอินเดียนี่ต้องหลับงีบสักชั่วโมง
ผมว่านะ ต้องหลับใช่ไหมนะเปิดเพลงเบาๆหวานๆฟังใช่ไหมให้ได้กันแนบสบายๆนะครับผมว่าฟังเพลงกับอาหารนี่มันมันเข้ากันเนี่ยคู่กันนะนะ
อ่าเขาเรียกว่า take a nap มันคู่ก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 ัน
นะ
คืออาหารจะอร่อยถ้าได้เสียงเพลงดี
ครับนะ
ครับ
แล้วฟังเพลงมาพอก็ต้องตบท้ายด้วยอาหารกับเพื่อนๆที่สนุกสนาน
<laughs> ๆใช่
เอาครับวิธีการทานก็คือว่า
<laughs> ครับ
ตักแกงฮะ
ครับผม
อันนี้คือหนึ่ง
นิดหน่อยอ่
อืม
ชนิด
าโอเค
นะฮะ
อันนี้ครับ
นี่แกงกุ้ง
อย่างกุ้งครับ
แกงกุ้ง
อืม
นี่นี่น่าทานตัวเนี้ย
ครับ
ครับ
น่าทานมากอาลูโกบี้
อาลูโกบี้ก็คือ
ลูกโกบี้
เดี๋ยวโทษนะฮะ เนี่ยโอเค
ครับ อันนี้เป็นอ่า
ดอกกระหล่ำ
ดอกกระหล่ำผัดครับ
ดอกกะหล่ำปีครับ
ดอกกระหล่ำ
โอเคพี่ลองดูก่อนก็ได้แล้วผมให้
ครับ ได้ครับ
นานลองชิ้นดู
ครับ
เราสามารถแนะนำว่าให้หนานกินร้อนๆฮะกรอบๆครับ
ครับ ครับใช้มือเลยนะครับ
ใช้มือเลยครับมือแล้วก็
ใช้มือเลยอ่า
อืม
เคยจิ้มทั้งสามอย่างเลยครับ
นั่นแหละวิธีที่ถูกต้องที่สุดเลยฮะ
เนี่ย ใช่ไหมไอ้นี่
ใช่
จะไม่ได้นะจะไม่ นี่แหละวิธีทานอาหารอินเดียที่ถูกต้อง คือใช้มือเนี่ยจิ้มแกงแล้วก็ทาน แล้วก็เราจะได้รสชาติอรรถรสอีกแบบหนึ่ง
อืม
ต้องลองดูแกงแพ้ด้วยครับ
น้ำเราก็ซดน้ำแกงได้นิดนึงอ่าอันนี้จะเป็นสูตรเลยครับ
ครับ ผมว่าเป็นเป็น แกงที่เครื่องเทศทุกอย่างเนี่ยมันกลมกล่อมนะ
อ่าพอเหมาะ
ครับ
มันก็พอเหมาะนะ
พอเหมาะพอเหมาะ
ไม่ไม่อ่อนเกินไปไม่แรงเกินไปทุกอย่างมัน balance กันนะครับเดี๋ยว
อ่าฮะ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 
พี่ลองดูแกงแพ้ว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ
เหมือนเรา ครับ
มัน
ครับ
อืม
หอม
เหมือนเหมือนเราฟังเพลง
จะเหมือน
system ดีๆมัน tonal balance มันทุกอย่างมันกลมกล่อมกันไปหมด
ครับ
ใช่
นะครับ
ครับ
มันจะพอดีหมด
ขอบคุณครับ ครับเนี่ย ใช่ไหม ลองดูแค่แกง
คุณวรเทพจะลองดูด้วยไหมครับ
ครับเรียบร้อยขอบคุณมากหลังอาหารอินเดียเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนะฮะอันนี้ผมพูดถึงว่าทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะมีของหวานชนิดหนึ่ง
อืม
นะ เรียกกุหลาบยามุน
มีรัสมาลัยด้วย
อ่า
รัสมาลัยอืมสองอย่างที่น่าจะเป็น
อันนั้นเนี่ย
top hit ใช่ไหมกุหลาบ
ใช่ท็อปฮิต
ใช่
จามุนกับรัสมาลัย
เลย
รัสมาลัยครับ
ครับ เสร็จแล้วก็ต้องเสร็จปั๊บก็ต้องตบด้วยมาซาลาทีตอนจบ
มาซาลาที
อันนี้จะเข้าสูตรเลย
เข้าเข้าสูตร
ครับ
เอาท้าสูตรเอาท้าได้ใจ
ได้เลยครับ
อร่อยมากครับผมว่าเป็นเป็นเป็นอาหารอินเดียที่อร่อยที่สุดมื้อหนึ่งที่ผมเคยเคยทาน
ครับ
ครับ
มานะ
แปลว่าผมนี่แนะนำไม่ผิดนะฮะ
เนี่ย
สี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ใช่ครับ
เริ่มทานมาวันนี้ก็ยังทานอยู่ประจำ
ก็เลยอยากให้
ครับ
คนคือมาลองดูที่ ร้านเราที่สยามพารากอนนะครับ
ครับ
ที่ Royal India ครับ
ครับ
คือเราจะมีแกงทุกชนิดของย่างของหวาน
อืม อืม
มีมาซาลาทีมีลัสซี่ มีหมดเลยครับ
มีหมดทุกอย่างครบถ้วน
ก็คือ
ครับ
ลองมาดูหน่อยนะครับ
ผม ครับผมว่าคุณประเทศน่าจะมีอะไรตบท้ายในฐานะวันนี้เป็นต้นต้นตำรับเป็นคนชักชวน
ครับ
พวกเรามาทานอาหารอินเดียวันนี้นะครับ
ครับ ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าถ้ามาที่พารากอน
ครับ
แล้วจะทานอาหารอินเดียก็ต้องแวะมาที่นี่ที่เดียว
อืมแน่นอนครับ
คือที่นี่เป็นสูตรดั้งเดิม ของเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้ว
ครับ
ร้านนี้เนี่ยผมบอกได้คำเดียวเลยอาหารอินเดียสะอาดและอร่อยมาก
Royal India
Royal India นะครับ
Royal India นะครับ
แล้วอร่อยแน่นอนครับรับประกัน
แล้วถ้าหาง่ายๆก็ติดกับร้านทองสมิธ
อ่าง่ายที่สุดนะครับ
ง่ายที่สุดครับอยู่ชั้นล่างนะครับ
ครับ
ชั้นล่างชั้นกราวนะครับ
ชั้นล่างครับ